สวัสดี ข้าคือพ่อมดAli และข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อสอนเวทมนต์คาถาให้พวกเจ้า แต่ข้ามาเพื่อพูดถึงเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เวทมนต์ที่พวกเจ้าทุกคนมีอยู่แล้วในตัว เป็นเวลาช้านานที่ข้าเฝ้ามองดูโลกใบนี้ และเห็นสิ่งเดียวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้าเห็นดวงตาที่เคยเป็นประกายกลับมืดมนลงด้วยความน่าเบื่อ ข้าเห็นศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ถูกขังไว้ในกรอบของคำว่า ต้องทำและต้องเป็น นั่นคือพันธนาการที่แท้จริง ในโลกที่ข้าจากมา ทุกอย่างคือความสมบูรณ์แบบ คือตรรกะ คือความรู้ แต่ที่นั่นไม่มีเสียงหัวเราะเมื่อค้นพบสิ่งใหม่ ไม่มีภาพวาดที่อาจไม่สมบูรณ์ แต่เต็มไปด้วยจินตนาการ ข้าจึงได้ตระหนักว่าเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้มาจากการร่ายคาถา แต่มาจากการจุดประกายของความสงสัยในดวงตาของเด็กคนหนึ่ง วิสัยทัศน์ของข้าคือการสร้างโลกที่การเรียนรู้ไม่ใช่ภาระหน้าที่ แต่คือการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โลกที่ห้องเรียนไม่มีกำแพง ที่ซึ่งคณิตศาสตร์คือการไขปริศนาสมบัติ และวิทยาศาสตร์คือการสำรวจดินแดนที่ไม่เคยมีใครค้นพบ เราไม่ได้สร้างแค่บทเรียน เรากำลังสร้างนักผจญภัยรุ่นต่อไป Bangsaen AI Studio และหนังสือเวทมนต์ The Grimoire ไม่ใช่แค่คอร์สเรียน แต่มันคือประตูสู่การเดินทางครั้งนี้ ข้าขอเชิญพวกเจ้าทุกคน ทั้งผู้ปกครองผู้มีความหวัง และเด็กๆ ผู้เปี่ยมด้วยความฝัน มาร่วมสร้างอนาคตแห่งการเรียนรู้กับข้า เราจะปลดปล่อยเวทมนต์ที่แท้จริงด้วยกัน